สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสก็จะมาทำ Desk Tour ค่ะ รีวิวโต๊ะเขียนหนังสือของเบสฉบับปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ เดี๋ยวเบสก็จะพาทุกคนไปทัวร์ดูว่าบนโต๊ะเขียนหนังสือเบสนี้ ที่เรียงรายมาถึงตรงนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ โต๊ะเขียนหนังสือของเบสเนี่ยจะต่อกันทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน ก็จะมีตัวแรกเลยเป็นตัวหลักตัวนี้เนาะ ก็จะเห็นกันบ่อยๆในการอัดคลิป หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ เป็นที่หลักที่เบสใช้สำหรับนั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือ ตัวที่สองค่ะ ก็คือจะติดกันแบบนี้ อันนี้เนี่ยก็จะเอาไว้วางของนะคะ และตัวที่สามเช่นเดียวกัน เขาจะวางแนวขวางนะ ตัวนั้นเนี่ยก็เอาไว้วางของเช่นเดียวกัน ตรงนี้จะมีอุปกรณ์คู่ใจของเบสค่ะ ก็คือจะมีหมอนคุโรมิ เอาไว้พิงสำหรับเรียนหนังสือ แล้วก็จะมีตัวผ้าคลุมมีฮูดตัวนี้เนี่ยเอาไว้ห่มเรียนนะคะ จะได้ไม่หนาวเวลานั่งตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเบสพาไปดูทีละโต๊ะละกันนะคะ เริ่มจากโต๊ะแรกเลย โต๊ะนี้นะ โต๊ะนี้เนี่ยมองไกลๆก็จะเป็นที่คุ้นหูคุ้นตากันนะคะ เบสก็มีการจัดใหม่เล็กน้อยนะ ก็มีการแบบว่าขยับอันนู้นอันนี้ไปหน่อยนะคะ ผ้าปูโต๊ะของเบสเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นผ้าปูโต๊ะที่ เป็นแผ่นรองเมาส์นะคะ เบสก็สั่งมาเป็นลาย My Melody เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีเมาส์บลูทูธนะของเบสมีนี่กล่องใส่แว่น มีที่วางโทรศัพท์คุโรมิค่ะ แล้วก็มี planner สำคัญมากๆเลยนะ ถัดมาตรงนี้นิดนึงนะคะ ฝั่งนั้นเนี่ยจะเป็น Dream House นะคะ แล้วก็จะเป็นบริเวณพื้นที่เตียงของเบส เดี๋ยวเบสถอยหลังให้ดูนิดนึงนะ อันนี้เนี่ยหัวเตียงเบสเนี่ยก็จะมี Dream House สองหลัง แล้วก็มีตุ๊กตา Animator นะคะ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยเอาไว้ในส่วนอื่นแล้วกันเนาะ อ่ะมาดูทางนี้กันต่อนะคะ ข้างล่างสุดเนี่ยเบสก็จะวางเป็นพวกกล่องกล่องแบบเอ่อลาย character ต่างๆนะ ก็จะเรียงแบบนี้ไปเบสว่าวางแบบนี้มันสวยดีค่ะ ข้างในมีอะไรบ้างส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคอลเลกชันต่างๆค่ะ เขากล่องเขาเป็นหน้าอะไรก็จะเป็นตัวนั้นเลย อย่างเช่นคุโรมิเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยก็จะเป็นคอลเลกชันของคุโรมิทั้งหมดเลยนะ ก็จะได้เห็นจากคลิปทำสรุปสอบอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวเบสจะสุ่มเปิดแค่บางอันละกันเนาะอ่ะ อย่างอันนี้ไมเมข้างในก็จะเป็นไมเมหมดเลยค่ะ ทำให้ง่ายต่อการหยิบจับนะคะ อันนี้ไม่ใช่แล้ว Hello Kitty แปลว่า Kitty ไม่ได้อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็นี่ Little Twin ก็จะมีแบบเทปอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะมาข้างบนก็เหมือนเดิมเลยค่ะ จริงๆตัวนี้เนี่ยมันแอบ มันแอบหล่นมาหรือเปล่า เออ ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัว character นะคะ ก็จะเหมือนเดิมเลย มีปอมปอมไมเมคิตตี้ชินามอนกุเดทามะนะ เบสก็จะใส่ปากกาดินสอเครื่องเขียนเป็นคอลเลกชันนะคะ อย่างตัวปอมปอมเนี่ยก็จะมี เอ่อ พวกดินสอปากกาที่เป็นปอมปอมปุรินนะ ไมเมก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นไมเมหมดเลย คิตตี้ ชินามอน แล้วก็กูเดทามะนะคะ ทั้งหมดนี้เลย ถัดมาริมสุดเลยทางนี้นี่ ก็เป็น item ใหม่นะคะ ที่เบสเพิ่มมาก็จะเป็นตัวกระจกคุโรมิตัวนี้นะ เบสก็เอาไว้ส่องนะคะ ไว้ส่องแบบใช้แบบส่องตอนเรียน ส่องตอนอัดคลิปอะไรแบบนี้เนาะ มันสวยดีนะคะ มันตั้งได้ด้วย แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นผ้าขนหนูเบส เอาผ้าขนหนูลายคุโรมิค่ะ เบสเอาไว้รองสำหรับแก้วน้ำนะคะ เวลามันมีไอน้ำเนี่ยมันจะได้ไม่เลอะโต๊ะเนาะ ที่นี่นะคะ โอ้ย ตัวไมเมหล่นไปตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นโซนที่เบสจัดใหม่เช่นเดียวกัน คือมันก็จะเป็นที่โชว์ของอะค่ะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสุ่มๆ Sanrio ที่เบสแบบซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ เบสก็เอาเขามาวางตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวแคปคาราด้วยที่เป็น character Sanrio ต่างๆนะคะ พอมองเข้าไปก็จะเห็นเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ back หลังของพวกกล่องใส่ดินสอกล่องใส่ปากกาของเบสนะคะ ข้างในนี้ก็จะเก็บของเล็กๆน้อยๆ เช่นพวกแบบกระดาษโน้ตกล่องค่ะที่มันไม่มีที่ไว้แล้ว หรือว่าจะเป็นตัวกระจกแบดแบดมารุนะ บนสุดค่ะทุกคน อันนี้คือเบสก็ต่อนะคะ ใช้ตัวชั้น Sanrio ในการต่อเนาะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะเป็นพวกปากกาดินสอนะคะ ก็ character ต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นชินามอนนะคะ ก็จะวางวางแต่ของชินามอน Little Twin Star นี่อันนี้ชอบมากเลย Hello Kitty ค่ะ My Melody แล้วก็จะมีปอมปอมปุรินค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นในโซนของโต๊ะแรกนะ เข้าสู่โซนโต๊ะที่สองกันนะคะ เป็นโต๊ะวางของ โต๊ะวางของเนี่ยเบสก็จะปูด้วยแผ่นรองเมาส์ตัวคุโรมิตัวนี้นะคะ จริงๆอันนี้เบสซื้อมาก่อนแล้วก็มาใช้กับโต๊ะตัวนี้ แต่ปรากฏว่าขนาดเขาเล็กเกินไปอะค่ะ เวลาเขียนมันก็จะรู้สึกถึงพื้นต่างระดับอะไรแบบนี้เกะกะ <laughs> ขัดหูขัดตาก็เลยต้องสั่งผืนใหญ่มานะ อันนี้ค่ะอย่างแรกเลยก็คือจะเป็น MacBook ของเบสนะคะ MacBook ของเบสก็ห้อย ห้อยแบบตัวของ Casetify นะคะ Disney Princess เป็นสายคล้องมือเอาไว้กันตกเนาะ แล้วก็ใส่เคสเป็นเคสเจ้าหญิง Casetify เช่นเดียวกันค่ะ เบสใช้ MacBook รุ่น MacBook Pro นะคะ รุ่น สิบสาม นิ้ว เอ็ม วัน ค่ะ ก็เป็นตัวปัจจุบันตัวล่าสุดเลยเนาะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นบรรดาแบบที่ใส่ Little Twin Star มันก็จะมีพวกเดคโคลัสนะคะ เวลาคลิปจากกระเป๋าเนี่ยจะได้เห็นว่าเบสแบบหยิบเดคโคลัสตรงนี้นะ นี่ ก็จะมีตาปั๊มมีอะไรบางทีก็แอบใส่มั่วเหมือนกันนะคะ มี Decorat มีตาปั๊ม มีอันนี้มี Post-it Post-it มาโผล่ตรงนี้ได้ไงก็ไม่รู้นะ นี่ก็ Decorat เช่นเดียวกัน เต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้สติกเกอร์นะคะ เออ มีความมั่วสูงว่าสติกเกอร์ยังอยู่ในนี้ได้เลย ประมาณนี้นะ อันนี้เป็น Snow Globe ค่ะ เป็นลายเชอรี่ชุ่ม ดูทางนี้ก่อนละกัน ฝั่งนี้ค่ะเบสก็จะเป็นเอ่อตัวที่ใส่เป็นลิ้นชักนะคะ เบสใส่พวกยางลบกับ liquid เอาไว้เป็นคอลเลกชันค่ะ เช่นอย่างอันนี้เนี่ยจะเป็น liquid tape ทั้งหมดของเบส liquid liquid tape ทั้งหมดเลย เบสก็จะยัดเขาใส่ไว้ในนี้นะคะ ก็น่าจะได้เห็นในคลิปที่เบสเปิดกลุ่มนะคะ liquid tape แล้วนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ Sanrio เลย ฝั่งนี้ค่ะเป็นยางลบ Sanrio นะคะ เบสก็จะรวบรวมเขาเอาไว้ตรงนี้ เวลาจะต้องหยิบจับเนี่ยจะได้หยิบง่ายนะ ฝั่งนี้ก็คือมันก็จะหลุดธีมมานะคะ พวกที่ไม่เข้าพวกหรือว่า Sanrio บางอันเนี่ยมันไว้ไม่พอแล้วเบสก็จะ move เขามาอยู่ในลิ้นชักนี้นะ เวลาอยากจะหยิบจับเขาเนี่ยจะได้ง่ายค่ะ ฝั่งซ้ายมือนี่เป็นลิ้นชักเรียงรายเลยนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกสติกเกอร์นะ เช่น My May ก็จะข้างในก็จะมีสติกเกอร์ My May Melon Cream อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันของ Melon Cream นะคะ ปอมปอมมีสติกเกอร์ปอมปอม Tuxedo Sam อันนี้ไม่มีอะไรเลย เพราะว่าตัวคอลเลกชันเขาเบสก็ไปใส่กล่องแล้วนะคะ สติกเกอร์ชินนามอน อันนี้อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแบดแบดอูว่าง ว่างได้ไง สติกเกอร์ Little Twin Star ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ Hello Kitty ข้างบนก็ยังคงเป็นลิ้นชักอยู่นะคะ ก็ความจริงเบสก็ใส่อะไรมั่วๆอยู่นะ อย่างอันนี้ก็ใส่พวกเทปนะคะที่ทำเอาไว้ นี่ก็จะเป็นพวกสายวัด พวกสติกเกอร์กาวอะไรพวกนี้นะ ก็แอบมั่วอยู่จริงๆ มาทางขวามือกันบ้างค่ะ ก็ลิ้นชักเป็นคอลเลกชันเนาะ ข้างบนสุดเลยเป็นที่ใส่ของไส้ดินสอนะคะ เวลาเบสทำคลิปจากกระเป๋าเนี่ย จะได้หาง่ายหน่อยไม่งั้นเนี่ยมานั่งหาว่าไส้ดินสออยู่ตรงไหนนะ ส่วนลิ้นชักอื่นๆค่ะ เบสก็จะใส่เป็นกระดาษโน้ตเล็กๆ หรืออะไรแบบเนี้ยเป็นคอลเลกชันเอาไว้นะ อย่าง My May เนี่ยทั้งหมดก็จะเป็น My May เลยนะคะ ปอมปอม ข้างในก็จะเป็นปอมปอมทั้งหมดเลย คือลิ้นชักเนี่ยเขาเป็น character อะไร ของข้างในก็จะเป็น character นั้นเลยนะคะ ก็จะได้เห็นเบสหยิบจับพวกนี้เนี่ยในช่วงทำสรุปสอบนะ หรือจัดกระเป๋าที่บางทีเบสก็จะแบบ เออหยิบ เอ้ยเบสต้องการตัวนี้ตัวนี้จะหาตัวนี้ตัวนี้เบสก็จะหยิบจากตัวนี้มานะ แล้วก็นี่ Hello Kitty ก็เป็น Kitty นะคะ บางอันมันก็ล้นจนเปิดแทบไม่ได้นะคะ Cinnamon Little Twin โอเค ข้างบนค่ะทุกคนเป็นที่ใส่ปากกาที่ขอบอกว่ามั่วที่สุดในโลกนะคะ เพราะว่ามันไม่มีที่ไว้แล้ว แล้วพวกนี้เนี่ยมันจัดคอลเลกชันเหมือนกับเจ้าพวก Sanrio Character พวกนี้ไม่ได้เลยนะคะ เบสก็จะเอามากองรวมกันแบบนี้นะคะ อย่างพวงนี้เนี่ยก็จะมีอะไรบ้างดินสอไม้นะคะ มีมีดินสอไม้ มีตัวด็อกเตอร์กริปนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มั่วๆค่ะ มีคุโรมิมั่วไปหมดเลย เคโลอะไรแบบนี้นะ เป็นปากกาดินสอนะคะ ฝั่งนี้ก็จะออกแบบพวกปากกาหัวโตนะคะ เดี๋ยวเบสดึงให้ดูเพราะว่ามันเหมือนมันจะหล่นออกมานะ ตัวนี้ จะมีพวกปากกาหัวโตอะค่ะ ที่แบบกดแล้วขยับได้แบบนี้เนาะ นี่ ก็จะมีลิลักคุมาก็มีนะคะ ลิลักคุมาเบสก็ชอบตัวคอที่มันตีกลอง ป้องแป้งน่ารักมากเลยนะ ลิลักคุมาก็จะอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็พวกมั่วๆทั้งหลายที่ไม่มีที่จะไว้นะคะ เบสก็เอามาวางตรงนี้นะ อย่างที่บอกไป ชึบ โอเคค่ะ ทางนี้กันบ้าง ทางนี้นะคะ อันนี้ตกลงมานิดนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นที่ไว้ของไม้บรรทัดกับกรรไกรค่ะ เบสก็จะเอาไม้บรรทัดทุกอย่างที่เป็นที่เบสสะสมเอาไว้อะค่ะ มาไว้ตรงนี้นะ ไม้บรรทัดยาว ไม้บรรทัดสั้นนะคะ character ต่างๆเลย แล้วก็ข้างหน้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกรรไกรค่ะ กรรไกรทุกชนิดของเบสนะคะ มีกี่แบบก็จะไว้ตรงนี้ คัตเตอร์นะ จะได้ง่ายต่อการหยิบจับค่ะ สมมุติว่าเบสต้องการจะหาเนี่ย เบสก็มุ่งมาตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปตรงอื่นเนาะ ลิ้นชักพวกนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ เบสก็ใส่ของมั่วมากๆเลย ข้างบนตรงนี้ค่ะ ก็จะมีสีไม้ Sanrio แล้วก็มีกระดาษโน้ตข้อต่างๆนะคะ ที่ใส่เป็นตัวอะไรกระดาษโน้ตจะเป็นตัวนั้นเลยค่ะ เพื่อง่ายต่อการหาอย่างที่เบสบอกไปนะ Kitty My Mei Little Cinnamon นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษโน้ตเหมือนกัน แล้วก็จะมีตัวโคมไฟตรงนี้น่ารักมากนะคะ ก็คือกดแล้วมันก็จะสลับ สลับไฟได้นะคะ เดี๋ยวเบสจะเปิดทุกคนได้ดูกัน แบบนี้ นี่เห็นไหม เขาก็สลับไฟไปมานะคะ มันจะมีคลิปรีวิวแยกด้วยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ดูก่อนคลิปนี้หรือหลังคลิปนี้นะ ข้างล่างค่ะจะเป็นลิ้นชักที่เออเบสก็เคยจัดโต๊ะสไตล์นี้มาก่อนแล้วเนอะ แต่ว่าเบสเอาเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้างในมีอะไรบ้าง โอ้โห เยอะมากเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกระดาษโน้ตเล็กๆอะค่ะ เนี่ยกระดาษโน้ตข้อต่างๆเล็กๆนะ เปิดเล็กๆ เบสอยากจะทำชำแหละโต๊ะอีกรอบหนึ่งมากเลย ปี สองพันยี่สิบสอง อยากจะรีวิวโต๊ะทุกส่วนอะโดยการหยิบแต่ละส่วนมารีวิวให้ละเอียดกว่านี้อะค่ะ เพราะถ้าคลิปรีวิวโต๊ะแบบนี้มันจะดูนานมาก ถ้าเบสรีวิวละเอียดอาจจะหลายชั่วโมงเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเก็บไว้พิจารณาอีกรอบนะคะ อันนี้ปากกาสีค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น My Color นะที่เบสใช้ แล้วก็จะเป็นตัวไฮไลท์นะ เป็น Stabilo ค่ะ อันนี้ก็เก็บมั่วๆ มีพวกตาปั๊ม มีเทปนะคะ มีตาปั๊ม อุปกรณ์ที่ต้องใช้แม็กตาปั๊มกระดาษโน้ต อันนี้ก็จะมีกาวนะคะ กาวเรืองแสง ช็อกโกแลต มีตาปั๊ม กระดาษโน้ตทั้งหมดเลย อันนี้จินเบซัน น่าจะเป็นซันเอ็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลีลักคูมาทั้งหมดเลยเห็นปะ ก็จะพยายามใส่ให้เขาแบบเข้าธีมกัน ฝั่งนี้ก็เป็น Sanrio นะคะ กระดาษโน้ตเล็กๆ Sanrio นี่ก็กระดาษโน้ตเล็ก Sanrio เช่นเดียวกัน นี่มีกบเหล่านะคะ กระดาษโน้ตอีกแล้ว กระดาษโน้ต กระดาษโน้ตและการ์ด อันนี้เป็นการ์ด เทปนะคะ เทปที่มันแบบ ไม่เข้าพวกนะอยู่ในนี้ แล้วก็นี่ สติกเกอร์อะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเทปค่ะ โซนที่สองน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูโซนสุดท้ายกันนะคะ เป็นโซนของแผงช้อปปิ้งกับ เนี่ยทางนี้ทั้งหมดเลย แผงช้อปปิ้งก็เบสก็จะเก็บพวกของที่มันแขวนได้เอาไว้นะคะ อย่างเช่นแบบ Post-it แบบเกือบทุกชนิดอย่างเงี้ยเบสก็จะเก็บเขาไว้ที่แผงตรงนี้นะ เวลาจะเลือกใช้เนี่ยจะได้หยิบจับสะดวกนะคะ หรือจะเป็นพวกสติกเกอร์ พวก refill liquid tape อะไรพวกนี้นะ ปากกาบางอันเนี่ยเอามาแขวนแล้วมันไม่มีที่ไว้นะคะ แบบดินสอไม้อะไรแบบนี้เนาะ สติกเกอร์ฝั่งนั้นเป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ลงมาตรงนี้ก็จะเป็นเทปคอนี้นะคะ ที่เป็น character มีหล่นมานี้อันหนึ่งเพราะว่ามันวางไม่พอนะ มีชิงช้าเทป มีกระดาษเซเลอร์มูน อ่าแล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นตัวที่ไว้ดินสอกดพวกด็อกเตอร์กริฟคุรุโตกะนะคะ ก็เบสใส่ไว้ในนี้เนาะ ลิ้นชักเล็กๆยังไม่มีอะไรค่ะ ก็คือยังไม่มีของจะใส่ อันนี้เนี่ยคิดว่าเบสเอาไว้ทำอะไรรู้ปะ เบสเอาไว้รองตัวหลังคาค่ะ พอดีหลังคาห้องนอนเบสชอบรั่วเวลาฝนตกหนักๆ ใช้ตัวนี้ในการรองน้ำนะคะ และล่างสุดตัวนี้เนี่ยจะเป็นบรรดาพวก Sanrio Character ที่เบสจัดเป็นคอลเลกชันเอาไว้นะคะ ก็จะมี เป็นตัวสติกเกอร์กระดาษโน้ต masking tape อะไรแบบนี้เนี่ยก็คือจะอยู่ในนี้นะคะ อาจจะยังขออนุญาตไม่เปิดให้ดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวชำแหละโต๊ะจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลิ้นชักสารพัดประโยชน์นะคะ ใส่พวกของจิปาถะ ที่ปัดฝุ่น อันนี้เป็นที่ปัดฝุ่นเวลาบนโต๊ะมีฝุ่นนะคะ เบก็จะปัดเขาออกเนาะ ตะกร้าช้อปปิ้งสามอันค่ะ เอาไว้ใช้ทำคลิปจัดกระเป๋า อย่างอันนี้เนี่ยเบก็จะมีการใส่แมส พวกแมสคุโรมิ เอ่อกิฟคุโรมิ อะไรพวกนี้มันไม่มีที่ไว้ทุกคนกำไลนะคะ หรือว่าตัวยางรัดผมก็คือมาไว้ในนี้เลย มาทางนี้กันบ้างค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นเอ่อรวมบรรดากล่องดินสอของเบนนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมิเกิลนะคะ มีเป็นสิบสิบใบเลยนะ แล้วก็จะมีพวกกล่องดินสอ Sanrio แบบอื่นด้วย บางอันเนี่ย หายไปแล้วน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะ ก็พวก My Melody Cinnamon ที่แต่ก่อนทำคลิปจากกระเป๋าบ่อยๆนะจำไม่ได้แล้วไปไว้ไหนนะคะ แล้วก็ด้านล่างอันนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนของพวกกระดาษโน้ตอีกแล้วนะคะ กระดาษโน้ตเนี่ยมันไม่มีที่ไว้เบสก็จะใส่แบบนี้กระดาษโน้ตเซตเขียนจดหมายค่ะ บรรดาพวก Post-it อะไรต่างๆที่มันไม่มีที่ไว้อะเนาะเบสก็จะมารวมอยู่ตรงนี้สติกกงสติกเกอร์นะคะ planner มีอะไรแบบนี้นะ แล้วก็เนี่ยที่คาดผมที่ใช้อัดคลิปค่ะ แล้วก็ถุงผ้าเออถุงผ้าคุโรมิกับไมเมก็จะอยู่ตรงนี้ ด้านล่างค่ะทุกคนเป็นรวมเซตเขียนจดหมายที่เบสได้สะสมเอาไว้นะคะ หรือว่าที่เบสใช้รีวิวเนาะ ก็จะเป็นคอลเลกชันต่างๆนะคะ Little Twin Bon Bon Ribbon อะไรแบบนี้ ก็ค่อนข้างที่จะแบบเยอะไม่ค่อยมีที่ไว้นะคะ ข้างในก็จะแอบมีคลิปกับตัวขวดน้ำ มีตุ๊กตาตัวน้อยด้วย ฝั่งนี้อาจจะยาวไปถึงฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นบรรดาพวก letter หนังสือเรียนอะไรพวกนี้ที่จำเป็นจะต้องอ่านนะ แล้วก็อันฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่จะต้องใช้นะคะ จะมีพวกแฟ้ม แฟ้ม แฟ้มก็มีเยอะนะคะ มีเนี่ยตามที่ซื้อมานะคะ ไม่กี่อัน ไม่ใช่เยอะสิ เออ ไม่ไม่กี่ มีไม่กี่อัน แล้วก็จะมีสมุด สมุด Sanrio กระดาษรายงาน Sanrio ก็มีนะคะ สมุด Sanrio กระดาษรายงาน Sanrio แล้วก็จะมีสมุดที่ใช้สอบด้วยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกกระดาษเล็กๆนะคะ ที่เบสเก็บเอาไว้ คือมันไม่มีที่เก็บเบสก็จะเก็บเขาเอาไว้ตรงนี้นะคะ ข้างล่างนี้จะเป็นบรรดาอุปกรณ์ใช้สอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำ ขวดน้ำ กล่องข้าว ช้อนส้อม แปรงสีฟันนะ อันนี้ก็ทางสำนักพิมพ์ส่งมาให้ใช้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้รีวิวเลยว่าจะทำละครสั้นสักกะทีหนึ่ง แต่ช่วงนี้ก็ยังไม่ว่างนะเบสติดสอบอยู่นะคะ มีเอ่อกระเป๋า iPad ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระเป๋า MacBook ค่ะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะคะของโต๊ะเขียนหนังสือของเบสนะ ประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เบสเนี่ยสอบเสร็จเบสจะมาทำชำแหละโต๊ะให้ดีไหมปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือจะดึงมาทีละอย่างแล้วเปิดให้ดูเลยว่าเฮ้ยแต่ละอันเนี่ยเบสใส่อะไรไว้บ้างนะคะ เอาแบบนั้นดีกว่าเนาะคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย